ปิดไม่มิด ว่านธนกฤตโบ tk สารภาพเคยกิ๊กกันจริง เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนไม่รู้กับความสัมพันธ์ในอดีตเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้ว ของโบสุรัตนาวี หรือโบ tk และว่านธนกฤต ทั้งคู่ได้มีโอกาสร่วมงานกัน ร้องเพลงด้วยกัน และมีบางช่วงบางตอนบนเวทีได้เผยเรื่องราวในอดีต ซึ่งโบได้เล่าถึงเรื่องราวความลับความรักใสๆให้แฟนๆฟังว่า สมัยนั้นว่านยังเป็นนักร้องบ้าน เอ เอฟ ตอนนั้นตัวเองกำลังจะออกอัลบั้มเดี่ยว โบขับรถไปส่งว่านที่มหาวิทยาลัย ตอนนั้นยังเป็นวัยรุ่น มีช่วงที่ต้องเปลี่ยนรถด้วย เพราะตอนนั้นขับรถฟิล์มใสกลัวเป็นข่าว ตอนนั้นมีข่าวป้อนขนมจำไม่ได้แล้ว และว่านก็ได้เสริมแบบฮาๆว่า น่าจะเป็นข้าวเหนียวมะม่วง กินคำสองคำ เพราะไม่ชอบกินกะทิ แต่ก็ต้องกิน เพราะปฏิเสธ เดี๋ยวก็จะมีงอนกัน ซึ่งนับว่าเป็นความลับเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อน ที่วันนี้โป๊ะออกมาแล้ว และแฟนๆหลังได้รู้เรื่องราวต่างกรี๊ดกันกระจายเลย เป็นมิตรภาพอีกคู่ของวงการบันเทิงที่ยังสวยงามเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือต่างคนต่างมีหวานใจเป็นของตัวเองแล้ว โบสุรัตนาวีแต่งงานแล้ว สิบสอง ปี ยังหวานมาก ส่วนว่านกำลังคบหาอยู่กับฟางเฟฟางแก้ว เป็นอีกคู่ที่ลุ้นข่าวดีมีงานแต่ง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ